สวัสดีครับพี่น้องครับผม วันนี้พ้อกันกันอีกแล้วนะครับ กับอีสานพาเลาะเนาะพี่น้อง นี่อีสานพาเลาะพามาใส่ปุ๋ยมันเนาะครับเนาะ ใส่ปุ๋ยมันเนาะพี่น้อง มื้อนี้แดดก็ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับผม นี่ก็บ่ได้เอาขากล้องมาดอก นี่ครับ มันกำลังแตกตากำลังเกิดดีเนาะครับผมพี่น้อง นี่ครับปุ๋ยกระสอบเดียวพอ ก็ผมบ่รู้คือกันว่าสิพอบ่พอเนาะ มันบ่พอค่อยว่ากันอีกรอบนึงเนาะ นี่ครับ เพิ่งมาฉีดยาไปบ้อง 2-3 มื้อที่ผ่านมา ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะพี่น้อง นี่เป็นใส่ปุ๋ยมันครับ เพื่อใส่ให้มันงามขึ้นกว่านี้ เพื่อได้ผลผลิตดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่หญ้าก็หลายครับ เพิ่งฉีดยาไปบ้อง 2-3 มื้อที่ผ่านมาล่ะพี่น้อง เอาผู้ใดฮู้ว่าเขาใส่แบบใดปุ๋ยมันก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็สิใส่ปุ๋ยข้าวเนาะ น้ำกำลังหลาย เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาพี่น้องลงไฮ่ลงนา นี่ก็ลงมาสวนก่อนเนาะ ไปเบิ่งตอนใส่ปุ๋ยกันเลยครับผม